สวัสดีค่ะ วันปีใหม่ วันที่สดใส คณะครู เทศบาลตำบลทุ่งยั้งไผ่ล้อม มีของจะมอบให้ลูกศิษย์ที่น่ารักทุกท่าน แทนดวงใจ รักและห่วงใย I love you I love you I love you. Happy New Year Happy New Year Happy New Year นะคะ
ชัยโยชัยโยชัยโยมาร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจต้อนรับปีใหม่เราร่วมชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยมาร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจต้อนรับปีใหม่เราร่วมชัยโย ชัยโย
ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย